ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ดำน้ำยิงปลาที่อ่างแม่ถางนะครับ วันนี้ก็มาครึ่งวันนะครับ มาถึงก็ประมาณเที่ยงนะครับ มาถึงจุดเราก็ลงนะครับ อ่างแม่ถาง อำเภอล่องกวาง จังหวัดแพร่นะครับ วันนี้ก็ มาดูกันนะครับว่า จะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ฝากกดติดตามรับชมด้วยนะครับ มาดูจังหวะแรกกันเลยนะครับ ดำลงไปครับผม รอครับ มาแล้วครับ เล็งแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ เป็นชะโดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นปลาชะโดครับ ไซส์ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสามโลกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ดำต่อไปเรื่อยๆครับ ดำลงไปครับ มีลกนิดหน่อยครับผม มาถึงจุดเราก็รอครับ น้ำขุ่นนะครับ มาแล้วครับ เล็งแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ ตัวนี้โดนจุดนะครับ น็อกเลยครับ ไม่ดิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ไซส์สามโลครับ สองโลกว่าสามโลนี่ครับ ประมาณครับ นี่ครับ วันนี้หมานชะโดครับ มาดูจังหวะต่อไปกันเลยครับ ดำลงไปครับ น้ำมัวนะครับ เราก็จะดำ ตรงจุดที่ว่าบอมองเห็นนิดหน่อยนะครับ ก็เลยก็จะรอตรงจุดนี้นะครับ ถ้าดำลึกไปก็ขุ่น ดำตื้นก็ขุ่นนะครับ ต้องดำพอพอประมาณนะครับ เท่าที่น้ำใสนะครับ แล้วเราก็รอครับ น้ำขุ่นก็ขยับไปอีกนิดนึงครับ มาแล้วครับ เล็งแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ เป็นชะโดอีกแล้วครับผม ชะโดครับ นี่นะครับ ไซส์สามโลนี่ครับประมาณครับผม นี่นะครับ ใสสวยอยู่นะครับ แล้วเราก็ดำเลาะไปข้างหน้านะครับ มาดูครับว่าตรงจุดนี้จะยิงปลาอะไรนะครับ ดำลงไปครับ เจอพอดีครับยิง เรียบร้อยครับผม ตัวนี้เข้าเร็วมากนะครับดำยังไม่ทันถึงพื้นเลยนะครับ เข้ามาแล้วครับยิงถูกจุดนะครับไม่ดิ้นเลยนะครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับนี่นะครับ ประมาณ สี่ห้า โลได้นะครับตัวนี้นะครับ แจ๋วเลยครับตัวนี้ครับ วันนี้เจอแต่ชะโดนะครับ ได้ชะโดหลายตัวแล้วนะครับนี่นะครับ จะทำเมนูอะไรดีครับ นี่นะครับตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับ สวยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เรามาดูจังหวะต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ก็ได้ทำการดำดิ่งลงไปครับแล้วก็เลื้อยไปข้างหน้านะครับ หาจุดที่ว่าโล่งแล้วก็น้ำใสแล้วครับ แล้วก็รอครับ นี่นะครับเห็นเงาเงาดำๆครับเล็งแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ วันนี้น่าจะเป็นปลานิลนะครับ มาดูครับว่าตัวใหญ่ไหมครับนี่นะครับเป็นปลานิลตัวเมียนะครับ ไซส์น่าจะเป็นไซส์โล โลสามโลสี่ครับตัวนี้ครับก็ใหญ่ใช้ได้เหมือนกันครับ นี่นะครับสวยครับ ได้ปลานิลบ้างแล้วครับตอนนี้ครับ หลังจากที่ยิงชะโดมาหลายตัวครับ นี่นะครับสวยครับไซส์สวยครับ มาชมจังหวะต่อไปกันเลยครับ ทำการดำลงไปครับ นี่ครับมาพอดีครับยิง เรียบร้อยนะครับผม เป็นชะโดอีกแล้วครับ ตัวนี้เหมือนจะไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับสองโลกว่าได้นะครับ พอประมาณนะครับเดี๋ยวมาดูไซส์กันครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไซส์สองโลกว่าครับ เราก็ทำการดำดิ่งครับ อันนี้ยังไม่ถึงพื้นนะครับนี่นะครับถึงพื้นแล้วนะครับ แล้วก็เลื้อยไปข้างหน้านิดนึงนะครับค่อยๆนะครับอยู่น้ำขุ่นนะครับ ถึงจุดแล้วก็ล้อนะครับ อะไรไม่รู้แป๊บๆครับอ๋อกระสูบครับกระสูบหลายตัวเลยครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับก็เลยไม่ยิงนะครับ รอครับ ดูสิว่าปลาอะไรจะเข้านะครับ นี่ครับกระสูบผ่านไปผ่านมามาแล้วครับ เล็งตามยิงเรียบร้อยครับ นี่นะครับปลานิลนะครับตอนนี้ ปลานิลเป็นตัวที่สองแล้วครับ ตามชะโดมาติดๆครับ มาดูไซส์กันครับนี่นะครับ เป็นปลานิลตัวเมียนะครับ นี่ครับไซโบเหมือนกันครับตัวนี้ครับ น่าจะ โลหกนู่นนะครับตัวนี้นะครับใหญ่ครับ หมานนะครับตัวนี้ครับหมานปลานิลบ้างครับ ครับแล้วเราก็ต่อด้วยจังหวะนี้กันเลยครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ ดำลงไปนะครับลกนิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถึงจุดเราก็รอครับ รอนิ่งๆครับ รอครับ มาแล้วมาแล้วครับนี่ครับเล็งครับเล็งครับยิง เรียบร้อยครับ ปรากฏว่าไม่ โดนครับตัวนี้ครับผมเสียดายครับ ครับแล้วเรามาต่อจังหวะนี้กันเลยครับ เสียดายยังไม่หายเลยนะครับปลานิลครับ ดำลงไปแล้วก็รอนิ่งๆครับ รอปลาครับ พลาดปลานิลไปหนึ่งแล้วนะครับ ดูรอบนี้จะเจอปลาอะไรนะครับ น้ำขุ่นนิดหน่อยครับ รอครับ ขยับนิดนึงครับน้ำมันขุ่นเนาะ แล้วก็รอไอ้อะไรแวบๆครับนั่น น่าจะเป็นชะโดแน่เลยรอ ดูสิจะมาไม่มาครับเร่งยิงเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับมีกี่แวบๆก็คือชะโดนะครับ ถ้าชะโดเข้าปุ๊บถ้าเราไม่ทันจังหวะแรกเราก็รอจังหวะสองนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าอีกครับ เป็นนิสัยปลาชะโดนะครับ นี่นะครับไซส์ประมาณสองโลครับตัวนี้ครับ นี่ครับหมานชะโดครับวันนี้ครับ เมื่อกี้ทางด้านหลังนะครับเป็นกระชังเลี้ยงปลานะครับ นี่นะครับกระชังเลี้ยงปลาด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ชะโดหลายตัวแล้วครับวันนี้หมานชะโดครับวันนี้ครับ นี่นะครับ ตัวสวยๆเลยครับ ครับแล้วเราก็มาต่อจังหวะนี้กันเลยครับนี่นะครับดำลงไปครับ อืม มาถึงที่เราก็รอเหมือนเดิมครับ ไปนี่หน้านิดนึง เดี๋ยวน้ำจะขุ่นครับ แล้วเราก็รอครับ มาแล้วครับแรงยิ่งเรียบร้อยครับผม เป็นปลานิลนะครับตัวนี้ครับ มาดูไซส์กันครับ ว่าใหญ่ไหมครับ ไหนละปลา นี่นะครับ นี่นะครับโอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับประมาณโลครับผม